วันนี้นะครับก็มาพบกับช่องบ้านเด็กน้องพูมน้องพั้นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับน้องพั้นไม่อยู่นะครับพี่พูมก็เลยจะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ นั่นก็คืออย่างแรกก็คือจะมีมะม่วงนะครับ แล้วก็จะมีหัวหอมแดง แล้วก็จะมีพริกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพริกอะไรครับคุณแม่
พริกขี้หนูสวนค่ะ
พริกขี้หนูสวนครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นยังไม่ได้หั่นนะครับ นี่แล้วก็จะมีอันนี้ผงชูรสนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ
ไหนคะ
พริกป่นนะนี่เราใส่ในนี้ไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำตาลนะครับ นี่น้ำตาล และอันนี้ก็คือเกลือ
ระวังเวลาจับค่ะลูกเวลามันจะร่วงอ่ะตรงพี่พูมต้องจับข้างล่าง
นี่แล้วอันนี้ก็คือเกลือนะครับ
อันนี้
เกลือเม็ดก็เกลือเม็ดใหญ่นะครับ
เกลือเม็ดนะคะ มันจะมีเกลือเม็ดเล็กกับเกลือเม็ดใหญ่เนาะอ่ะครบหรือยังมีอะไรอีกคะมี
ครบแล้วแล้วก็ยังมีน้ำปลา
พริกป่น เราไม่ได้ใส่อะไรเราไม่ได้ใส่ไม่มีข้าวคั่วกับกะปินะโอเค
มี
ขั้นตอนแรก เอาน้ำปลาใส่ในถ้วยก่อนค่ะลูก
น้ำปลาใส่ในถ้วยใช่ไหมครับโอเค
ค่ะ ค่อยๆค่อยๆนะคะ
พอแล้วบอกนะ
ใส่เยอะเลยค่ะลูกพี่พูมต้องบีบขวด
พอยังครับ
ได้ค่ะ ค่อยๆปิดนะคะค่อยๆโอเค
ปั๊บโอ้โหนะ
วันนี้เป็นการทำ อะไรนะคะ
เป็นเมนูแรกของพี่ภูมิ
เป็นเมนูแรกของครอบครัว ซื้อมะม่วง40 บาท <laughs> ซื้อเครื่องปรุงหมด900 <laughs> โอเคอ่ะค่ะ
อันนี้เป็นเมนูที่สองของพี่ภูมิที่พี่ภูมิทำได้นะครับเมนูแรกคือไข่เจียวเมนูที่สองคือมะม่วงน้ำปลาหวาน
เพราะ อ่ะฮะ มะม่วงน้ำปลาหวานเพราะที่บ้านจะไม่มีเครื่องปรุงใช่ไหมคะไม่มีอุปกรณ์เราต้องซื้อใหม่หมดทุกอย่างอ่ะต่อไปค่ะ
ต้องไปซื้อ ต่อไป
อันนี้เอาก่อนเนาะ พี่พูมเอาน้ำตาลมาละลายก่อนค่ะลูก
น้ำตาล
น้ำตาลใส่เยอะหน่อย ใช้ช้อนตักแล้วใช้ช้อนคนนะคะลูก
ใช้ช้อนตักและใช้ช้อนคนแต่ไม่ใช่ช้อนนี้
ช้อนคนตัวโน้ตใช่ใช่ค่ะเอามาเตรียมไว้
โอเค เตรียมคนไว้เลยเฮ้ยห้ามดู
โอ้โหน่าจะอร่อยมากไปวางบนนั้นอีกลูกเขากระโปกเอามาวางในจานนะระวังมันคว่ำนะคะลูก
ต้องวางในจาน โอเค
อ่ะ
ไปหนึ่งช้อน
ขอ3 ช้อนเลยจะลดความอ้วนแต่ว่าจะกิน
ช้อนที่สอง
เพราะเราไม่ได้ใส่จริงๆมันอาจจะมี เราดูไม่ได้ดู
พอแล้ว
YouTube ดู YouTube บอกน้องพัน
หนูใส่ไม่เยอะหนูใส่ไม่เยอะหนูใส่ไม่เยอะเพราะ ว่าน้ำตาลมันหวานเกิน
อ่ะฮะขอ3 ช้อน ถามไหมยังคะแล้วคนให้น้ำตาลละลายก่อน
ยังเหลือเศษๆเรายังใส่ไม่หมด
พอแล้วค่ะลูกอ่ะคนให้ละลายปิดฝาไว้ปิดฝาน้ำตาลก่อน
โอเคครับทีนี้ก็คนให้ละลายนะครับ
ค่ะ เฮ้ยคนโทษนะคะลูกโอเคเก่งค่ะคนเหมือนเจียวไข่อ่ะ
มาดูกันเดี๋ยวคุณแม่ให้มาดูใกล้ๆว่า ให้ทุกคนจะได้เรียนรู้ด้วยครับว่าถ้าน้ำตาลมันละลายมันจะเป็นยังไงและต้องสังเกตยังไงมันถึงจะละลายนะครับ
ต่อไปเกลือ
ละลายครับอย่างนี้
มันก็คงอีกตั้งนานแหละแต่ว่าเราหิวแล้วไง เอาเกลือได้ค่ะลูก
ใส่เกลือเลย ไม่อยู่แล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ
แม่ว่ามันอาจจะเค็มเพราะว่าน้ำปลากับเกลือมันต้องรวมกันนะมันต้องเค็ม
เราใส่เกลือแค่ช้อนเดียวพอนะ
ค่ะ เราอาจจะต้องใส่น้ำตาลอีก
โอ้ยไม่ไหว กะไม่ค่อยถูกพี่พูม
ไม่เป็นไรเป็นเมเอาเลยค่ะ
โอเค
อ่ะแล้วก็คนให้ต่อเนื่อง
คนต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่คนเสร็จแล้วกันเลยนะครับไป
จ้ะขอผงชูรสนิดนึง
เดี๋ยว ผมชูรสก่อน
อย่าเยอะนะคะลูกเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนปกติเขาก็ไม่ได้กินผงชูรสกันทางนั้นที่แม่ตัดนะคะเห็นไหมนะคะค่อยๆเทลงอย่าเยอะนะคะลูก โอ้พอตาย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 ลูกตายตาย
โอ้
มัน อ่ะปิดฝาค่ะ
ใส่เยอะไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ดีต่อสุขภาพหมุนได้ดีปิดให้สนิทต่อไปพริกป่น
อันนี้ พริกป่น โอ้
อย่าเยอะนะคะเพราะว่าเรามีพริกสด
พริกสด
เอายกออกมาดูที่แม่ตัดเหมือนเดิมอยู่ทางไหนคะ
ใส่เนี่ย
อ่ะฮะ
แล้วเราจะไม่เอามือไปโดนนะครับเพราะว่ามันจะเสีย
ใช่ใช่เออเพราะพี่ปุ๊บอย่าเอาลงต่ำเพราะเอาอีกค่ะอีก ขออีก ขนาดบอกว่าอย่าเยอะนะพอทดสอบก่อนไหม อันนี้เมนูนี้พี่พูมก็จะกินไม่ได้นะเพราะมันเผ็ดนะคะลูกโอเคไป
โอเค
ต่อ
นี่พ่อ
ปิดฝาไว้
แล้วทีนี้เราก็จะคนเลยนะครับแล้วเราก็จะตัดไปตอนที่คนเสร็จแล้วล่ะ
อ่ะคนแล้วมันต้องใส่อุปกรณ์ที่สดด้วยอ่ะพี่พูมคนก่อนแล้วต้องไปแกะมะม่วงอีก
โอเคไป
ใจเย็นใจเย็นคนก็ได้
โอ้คนนานเลยนะครับแบบต้องใช้เวลาคนนานเลยนะครับตอนนี้พี่พูมก็หั่นมะม่วงเสร็จแล้วเทคนิคง่ายๆก็คือเอาน้ำเย็นใส่นะครับมันจะได้กรอบนะ
เอานะคะ
แล้วก็ อันนี้พี่พูมชิมแล้วเมื่อกี้นี้มันมีแต่ความเค็มนะมันไม่มีความเผ็ดพี่พูมก็เลย ใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับแล้วก็ใส่พริกเพิ่มมันจะได้มีความเผ็ดแล้วก็ความหวานเท่ากันนะครับ
ทีนี้สุดท้ายแล้วค่ะเอาต้นหอมว่าไม่ใช่ต้นหอม
พริก
หอมแดง
อ๋อหอมแดง
กับพริกใส่เลยค่ะพริกสด ใส่หมดเลย
อ๋อเทไปเลยมันจะพอ โอเค
แล้วก็
เอาคุยไปก่อน โอเค
คนให้เข้ากัน
แล้วก็คนให้เข้ากันนะแล้วเราจะมาดูกันนะนี่ดู
ค่ะ
เฮ้ยมันเริ่มเหมือนแล้วทุกคนเหมือนในบุพเพสันนิวาสไหมทุกคน
แม่กาลเกตนะคะอันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นพ่อพี่เหมินนะคะพี่เหมินพี่ภูมิพี่พูมชิมสิคะนิดนึงอ่ะ
ใช่
หน่วยกล้าตาย
กระต่าย
แต่มะม่วงหยิบมะม่วงขึ้นมาแตะลงไปนิดนึง
ไม่พี่พูมขอใช้นี้ชิมเหมือนเดียว
เนี่ย อ่ะอันนี้นี่มะม่วงกรอบมากชิมด้วย
ไม่
หน่วยกล้าตาย
ใช้ได้ แล้วก็ เราจะมาลองกับมะม่วงบ้างนะ
นี่คือมะม่วง ลองชิมมะม่วงก่อนมันหรือเปรี้ยว
ออกมันมาออกเปรี้ยวๆมัน
อ่ะ แต่นิดนึงนิดนึงค่ะ หน่วยกล้าตายตัวเองทำตัวเองต้องกล้าชิมเชฟพี่พูม หนูจุ่มลงไปในน้ำปลายังคะลูก
จุ่มแล้วนี่
โอเค
ใช้ได้อร่อยเลย ใช้ได้เลยครับ แล้วคราวนี้ มันก็จะมาลองชิมกันแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ ให้ผมจะลองขอลองชิมอีกคำหนึ่ง นี่นะพี่พูมจิ้มจริงนะดูนะนี่มีเศษพริกนะแต่พี่พูมไม่จิ้มเยอะเพราะเดี๋ยวมันเผ็ดนะ
แต่โดนน้ำปลาหรือเปล่าแม่อยากรู้
โดนครับไม่เถอะ
ขอชิมได้ไหม
ไม่ออกเค็มคราวนี้ออก เปรี้ยวๆ
ขอชิมอุ้ยเผ็ด
เป็นไงครับ
อร่อยมาก
จริง
เลี้ยงแถมน้ำตาลให้อีกอะคะ แถมน้ำตาลให้อีกอร่อยมาก
เอาน้ำตาลอีก
สำหรับวันนี้ เราขอตัวกิน มะม่วงกันก่อน
กินก่อนนะครับก็ถ้าใครอยากไปทำตามสูตรนี้นะครับก็ทำตามได้เลยนะครับแล้ววันนี้เราต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ